Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะคะไล่เรียงไปปัจจุบันอนาคตของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีพฤษภค่ะ5ดาบ The Devil 6ดาบ The Sun และก็ต่อมาด้วย Page of Wands หรือว่าเด็กถือไม้นั่นแหละนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีพฤษภนั้นความรักความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเวลาทะเลาะกันนะคะก็จะหาเรื่องแบบประชดประชันกันแหนบแนมกันไม่ว่าจะแหนบแนมกันด้วยคำพูดหรือว่าเป็นการกระทำอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะอยากเอาชนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะความรักแบบนี้อาจารย์ค่อนข้างคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ toxic นะคะความรักที่ดีควรที่จะปรึกษาการพูดคุยกันมีอะไรก็ควรที่จะแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันซึ่งแบบความรักแบบนี้ทำให้ชาวราศีพฤษภคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมัน toxic นะทำไมต้องชอบเอาชนะกันทำไมต้องประชดประชันกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Devil ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ The Devil ใครๆก็รู้ว่าเป็นไพ่ปีศาจใช่ไหมอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งที่ผ่านมานั้นนะคะเป็นคนที่ลุ่มหลงนะคะเวลารักหรือชอบพอหรือว่าอะไรก็จะหลงไหลแบบหัวปักหัวปามบางทีก็มองข้ามในข้อเสียของกันและกันหรือมองข้ามในข้อเสียของเขาไปอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์ขอแยกเป็นแบบเป็นความหลงมากกว่านะคะไม่ใช่ความรักนะเป็นความรักที่รุ่มร้อนนะคะ เจอกันปุ๊บ spark รักกันอะไรเงี้ยเป็นความรักที่รุ่มร้อนแต่เวลาผ่านไปเหมือนน้ำร้อนนะคะที่แบบช่วงแรกๆมันก็ร้อนร้อนมากแต่ว่าผ่านไปสักนิดนึงมันกลายเป็นน้ำเย็นนะอารมณ์ความรู้สึก feeling จะประมาณนั้น และความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภหลายครั้งในอดีตเจอคนเจ้าชู้ นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปีศาจแล้วเป็นไพ่ตัวแทนของคนที่ รักด้วยแบบรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้เป็นคนที่ชอบดื่มชอบเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คืออาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภเองหรือคู่กรณีของคุณเองนะคะที่เป็นลักษณะบุคลิกแบบนี้นั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่6ดาบ ในความรักในอดีตอาจารย์รู้สึกว่ามีบางคู่นะคะที่แบบจะต้องห่างไกลกันหรือว่าจะต้องแบบย้ายถิ่นฐานกันไปย้ายกันไปที่นั่นที่นี่นะคะเพื่อที่จะไปสร้างครอบครัวหรือบางทีนะคะแต่งงานกันไปแล้วนะคะเขามีโอกาสที่จะย้ายไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศคุณก็จำเป็นที่จะต้องย้ายตามเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้นะแล้วก็คุณไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านเกิดเมืองนอนนะชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมามีการเดินทางค่อนข้างเยอะหรือจากถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนไปอาจจะไปทำงานหรือไปใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดนไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนี่ก็คือตัวไพ่6ดาบนั่นเองนะ ต่อมาไพ่เดอะซันนะคะคุณรู้ไหมว่าความรักในอดีตนั้นเขาหรือคุณนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเคยเป็นความสุขหรือเป็นแสงสว่างให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเหมือนเข้ามาเป็นแสงสว่างในเวลาที่เขามืดมนหรือว่าคิดอะไรไม่ออกมันมืดดับไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่เวลามีเขาหรือคุณเข้ามาในชีวิตรู้สึกว่าชีวิตมันไบรท์ขึ้นนะคะหรือว่าชีวิตมันสว่างไสวขึ้นคือเป็นความสุขของกันและกันอะไรประมาณนี้ก็ได้และอาจารย์ก็รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะชื่อเสียงอาจจะเป็นชื่อเสียงอาจจะทำเกี่ยวกับ ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตารวมไปถึงชื่อเสียงที่สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ก็ได้นะทุกวันนี้โลกออนไลน์เป็นได้หลายอย่างยูทูบเบอร์ TikToker หรือว่าจะมี แฟนเพจหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็เป็นการสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นการสร้างตัวตนแล้วมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตานะแต่เวลาที่อยู่ในห้วงความรักหรือว่าอยู่กับคนรักชาวราศีพฤษภส่วนมากนั้นจะเป็นคนที่ขี้อ้อนแล้วก็นิสัยเด็กๆนะคะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างชัดเจนนะคะเวลาอยู่กับเขาคุณปล่อยตัวเองให้เป็นตัวเองเต็มที่เลยอันนี้ก็คือสไตล์เวลาที่ชาวราศีพฤษภนั้นมีความรักนั่นเองนะคะ อาจารย์บอกเลยนะในอดีตนะชาวราศีพฤษภชอบดูดวงมาก บางคนนี่ศึกษาจริงจังอยากจะเป็นถึงขั้นหมอดูเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าสนใจแล้วก็ ชอบดูดวงเป็นพิเศษนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Wands ใบนี้ก็หมายความว่าในความรักความสัมพันธ์นะคะที่ชาวราศีพฤษภนั้นเคยคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเขามีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนหรือเขาเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาเลยนะคะเพราะบางทีเขาอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยเขาจึงเห็นโลกภายนอกนะคะกว้างกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขานั่นเองนะคะแล้วเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการเรียนถ้าเขายังเรียนอยู่นะเขามีความรับผิดชอบในการทำงานถ้าเขายังทำงานแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพฤษภนั่นเองส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมราศีมังกรและก็ราศีธาตุไฟนั่นเองนะคะ ต่อมา จะขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่ในปัจจุบันนะ ใบแรกของชาวราศีพฤษภค่ะ The High Priestess The Sun ขึ้นอีกแล้วนะ Knight of Wands King of Swords The Magician โอ้โห ได้ไพ่ใหญ่หรือไพ่ Major Arcana ตั้ง 5 ใบเนี่ยนะคะ ได้เรียงกันเลยสำหรับไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะ มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีนี้นั่นเองนะ เริ่มจากผู้หญิงชาวราศีพฤษภก่อนในปัจจุบันนี้นะคะ คุณ มีความคิดสร้างสรรค์เป็นเจ้าแม่ครีเอทีฟนะคะ เขียนบทเขียนละครการแสดงหรืออะไรเกี่ยวกับความบันเทิงเนี่ยชาวราศีพฤษภจะทำได้ดีมากๆเกี่ยวกับแวดวงนี้ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับสายงานประมาณนี้เกี่ยวกับความบันเทิงเขียนบท หรือว่านักแสดงนะคะนักร้องหรืออะไรเนี่ยให้ความบันเทิงอะไรประมาณนี้ชาวราศีพฤษภนั้นก็จะทำได้ดีเช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันนี้นะคะแต่ความรักอาจารย์รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายในช่วงนี้เซนซิทีฟง่ายเช่นเดียวกันนะคะจึงทำให้บางทีนะคะ การที่คุณจะคบกับใครก็ตามในปัจจุบันนี้คุณควรคบในสภาวะจิตใจที่มันปกติให้ได้มากที่สุดถ้าสภาวะจิตใจคุณอ่อนแอจนเกินไปหรือว่าเพิ่งอกหักมาหรือเพิ่งเลิกกันกับแฟนมาอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าสภาวะจิตใจที่ไม่ปกตินะคะการที่จะคบกับใครมีโอกาสที่จะเสียใจนั้นเยอะมากๆนะคะเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียใจหรือว่าผิดหวังนั้นเยอะมากๆเพราะว่าคุณจะดึงดูดพลังงานคนที่ไม่ใช่เข้ามานะคะ คนที่อาจจะมีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะคุณอาจจะมารู้ทีหลังแล้วมันก็จะเสียใจไปกันใหญ่เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ ภรรยาน้อยนั่นเองนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพฤษภ ใบนี้ผู้ชายชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่พอสมควรนะคะมีรักซ่อนรักซ้อนเข้ามาด้วยนะคะบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ก็มาคบกันหรือว่าเป็นการรักซ้อนหรือมีความรักซ้อนเข้ามาก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะในกรณีนี้ของชาวราศีพฤษภผู้ชายด้วยนะ ต่อมา The Sun นะได้อีกแล้วในอดีตก็ได้ในปัจจุบันก็ขึ้นอีกนั่นหมายความว่านะคะอาจารย์แน่ใจนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานหรือทำ อาชีพเกี่ยวกับออนไลน์โลกออนไลน์หรือจะเป็นยูทูบเบอร์ TikToker มีแฟนเพจหรืออะไรอย่างเงี้ยในโลกออนไลน์สื่อโซเชียลคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก็มีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณในระดับหนึ่งเลยนะคะในปัจจุบันนี้อาจารย์บอกเลยถ้าใครตั้งใจขอให้คุณตั้งใจทำให้ได้มากที่สุดนะคะอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะยอดวิวมันนิดเดียววันนี้ คุณทำแล้วก็ทุ่มเทไปเรื่อยๆวันหน้ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณก็จะมีฐานแฟนคลับมากยิ่งขึ้นอาจารย์บอกเลยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวแทนของความมีชื่อเสียง นะคะและคุณเป็นคนที่มีความมีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำด้วยนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Wands ใบนี้คุณมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนธันวานี้ของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยก็เช่นเดียวกันอาจจะมีการเดินทางไป ทำงานหรือเดินสายเยอะนะในช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ชีพจรลงเท้าหน่อยนิดนึงนะจะอยู่กับ ที่นั้นไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะ มีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากนะจะได้เดินทางไปพบปะลูกค้าไปสัมมนาบ้างแหละไปลงพื้นที่บ้างแหละอะไรประมาณนี้นะแล้วก็บางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลานะคะได้โฟกัสกับคนรักหรือมีเวลาให้กับความรักสักเท่าใดนักนะแต่อาจารย์มองเห็นว่าถ้าคุณมีเวลาว่างปุ๊บ คุณก็จะบึ่งรถไปหาเขาเลยหรือเขาก็จะบึ่งรถนะคะตีรถมาหาคุณเลยอะไรประมาณนี้เช่นเดียวกันมีการเดินทางมาหากันหรือมาพบกัน นะคะเพราะว่าอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภนั้นไม่ค่อยได้อยู่กับคนรักนะ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตหรือต่างคนต่างไปมีหน้าที่การงานหรือพักอยู่คนละที่หรือ แฟนหรือคนรักของคุณอาจจะลงพื้นที่บ่อยๆอะไรเงี้ยว่างๆก็ค่อยมาหากันนะนี่อารมณ์ฟีลลิ่งจะประมาณนี้นะในความรักอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงชาวราศีพฤษภไม่ควรที่จะใจร้อนในเรื่องความรักเลยนะในช่วงปัจจุบันนะคะเพราะว่าคุณมีความแบบ ใจร้อนปุบปับบางทีถ้าคุณอยากจะจีบใครสักคนหนึ่งนะ คุณก็จะเข้าไปจีบแบบ กระทันหันจีบแบบ ตรงๆเลยอะไรประมาณนี้บางทีเขาอาจจะไม่ทันตั้งตัวหรืออะไรบางทีเขาอาจจะช็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนกันหรือเพื่อนร่วมงานกันอะไรประมาณนี้เขาอาจจะช็อกว่าเอ๊ะ อะไรเงี้ยนะคะเข้ามาจีบเขาแบบโดยไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยอันนี้ควรที่จะ สร้างความสัมพันธ์ทีละเล็กทีละน้อยไปก่อนแล้วค่อยแบบให้เขารู้ตัวทีหลังไม่ใช่ปุ๊บปั๊บก็จีบเธอแล้วนะอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้อย่าทำให้ไก่ตื่นว่างั้นเถอะนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าดวงความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะใจร้อนอยู่พอสมควรนะคะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Swords ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่บุคลิกดังต่อไปนี้หรืออาจจะคบอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคุณสังเกตดูนะว่าเขาเป็นแบบนี้ไหม เขาเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน แล้วเขาเป็นคนที่อาจจะพูดน้อยนะแต่ต่อยหนัก ไม่เน้นพูดว่างั้นจะเน้นปฏิบัติซะเป็นส่วนใหญ่นะบางทีคุณอาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินคำหวานจากเขารักนะนั่นนี่แต่ว่าคุณจะได้เห็นถึงการกระทำของเขาให้สังเกตพฤติกรรมการกระทำของเขานะคะถ้าเขารักคุณถ้าเขาดีกับคุณถ้าเขาเสมอต้นเสมอปลายอะไรก็ว่ากันไปนะจะเป็นบุคลิกแบบนี้ของเขาแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสจริงจังกับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะในเรื่องความรักหรือว่าไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ค่อนข้างแข็งนะโดยถ้าเป็นดวงของผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แบบจริงจังนะจริงจังแล้วก็ซีเรียสบางทีเขาอาจจะ เขาเรียกว่าควบคุมแล้วก็บงการบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของชาวราศีพฤษภด้วยซ้ำไปคุณทำแบบนี้สิฉันคิดว่าแบบนี้ดีนะฉันแนะนำให้คุณทำแบบนี้นะคุณทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ ฉันจะจัดแจงให้คุณทำแบบนี้นะอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้นะเนี่ย อาจารย์ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นผู้ชายที่บงการชีวิตหรืออะไรหรือเปล่าแต่อาจารย์รู้สึกว่าเขามีคำแนะนำดีๆให้กับชาวราศีพฤษภค่อนข้างเยอะหน่อยในช่วงปัจจุบันนี้ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ต่อมานะคะก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีพฤษภ เวลาที่คุณอยู่ในห้วงความรักนะในช่วงปัจจุบันคุณจะเป็นคนที่ซีเรียสแล้วก็จริงจังขึ้นทันทีนะคะอยากแนะนำสิ่งดีๆให้กับเธออยากที่จะปกป้องเธอโดยเฉพาะการที่ปกป้องเธอเนี่ยคุณทำได้ดีมากนะอยากปกป้องคนที่คุณรัก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสภาพจิตใจทางร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำได้คุณจะปกป้องเธอเต็มที่เลยนะคะในเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันคุณชอบในเรื่องของการต่อสู้หรือการแข่งขัน นะคะทำงานที่จะต้องมีการแข่งขันที่จะต้องมีการแบบท้าทายอะไรเงี้ยคุณจะชอบเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงอาจารย์อยากเตือนนิดนึงในคำพูดคำจาของผู้ชายชาวราศีพฤษภช่วงนี้คุณจะพูดอะไรก็ตาม อาจารย์รู้ว่าคุณเป็นคนพูดตรงๆแต่ว่าบางทีคุณอาจจะพูดตรงจนเกินไปอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนที่คุณรักได้นะบางทีอะไรที่มันตรงแล้วอาจจะทำให้เขาเสียความรู้สึกจากคำพูดของคุณได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปบ้างนะคะในช่วงนี้นะถือว่าเตือนนะคะต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภ The Magician นะคะเป็นสัญลักษณ์ Infinity ที่อยู่ข้างบนหัวตรงนี้ด้วยนั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็ตามคุณมีความรอบรู้รอบด้านนะคะสติปัญญาปราดเปรื่องมากๆในช่วงนี้นะคะสมองมันลื่นไหลนะโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันชาวราศีพฤษภเป็นแบบนั้นจริงๆและเป็นคนที่เก่งรอบด้านด้วยนะโดยเฉพาะในเรื่องของวาจาคำพูดนะคะจะไปจีบใครหรือจะไปทำความรู้จักกับใครนี่คำพูดของคุณเป็นต่อเลยนะเขาเรียกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะคะคุณพูดจาดีโหได้ไปเกินครึ่งละครึ่งเปอร์เซ็นต์ละเกือบจะชนะคู่แข่งละด้วยซ้ำไปนะคะ อารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้นและในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ คุณมีลางสังหรณ์ sixth sense แม่นยำด้วยนะคุณคิดว่าเอ๊ะเขามีพฤติกรรมแปลกไปนะ หรือว่าอะไรเงี้ยอย่าให้ชาวราศีพฤษภรู้หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะแฟนหรือคนรักรู้สึกพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะลางสังหรณ์ sixth sense ของคุณนั้นแม่นยำมากในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยนะคะ นะแล้วก็เป็นไพ่หมอดูได้ด้วย The Magician นะคะ นะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนั้นส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมีนนะคะราศีธาตุไฟราศีธาตุลม นะราศีธาตุดินธาตุน้ำเข้ามาด้วยนิดๆไม่เยอะนะคะนะแต่จะเป็นส่วนมากจะเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมซะส่วนใหญ่เนาะ ต่อมาก็จะเป็นในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะใน เดือนธันวาคมของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรก5เหรียญ Judgment 8เหรียญ เด็กถือไม้แล้วก็ต่อมาด้วย9ถ้วยนั่นเองนะคะโอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกไพ่ใบนี้5เหรียญที่หมายความว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีพฤษภนั้น คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องลำบากใจในเรื่องของการเงินนะคะค่อนข้างติดขัดนะอาจารย์บอกเลยแต่ คุณเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในตัวเองถึงจะหมดหรือว่าเอาเงินเก็บออกมาใช้บ้างเล็กๆน้อยๆคุณก็มีความสามารถในการหาเงินมาได้เหมือนเดิมนะถือว่าเงินใกล้จะหมดปุ๊บชาวราศีพฤษภมีลู่ทางที่จะหาเงิน เข้ามานะคะได้เหมือนเดิมนะด้วยความสามารถด้วยความมีฝีมือนะคะมีความสามารถพิเศษที่ดีมากๆนี่คือถือว่าเป็นไพ่ที่ดีของชาวราศีพฤษภในดีก็ยังมีเสียในเสียก็ยังมีดีนะมีอะไรมาทดแทนกันตลอดในช่วงเดือนธันวาคมนี้และไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลย คุณเคยช่วยเหลือใครไว้คุณเคยแบ่งปันคุณเคยให้ใครกู้หนี้ยืมสินอะไรไปเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าได้คืนเนี่ย ยากมากๆนะคะนะอาจารย์บอกเลย เหมือนให้เขายืมก็เหมือนให้ไปเฉยๆอะนะจุดนี้คือเขาก็ยังไม่ใช้คืนคุณนะคะนะถึงแม้ว่าตัวเองจะลำบากอะไรก็ตามแทบจะหาคนมาช่วยคุณไม่มีเลยนะจริงๆนะคะเหมือนตกที่นั่งลำบากจริงๆนะคะแต่คุณรู้ไหมในสภาวะสถานการณ์แบบนี้คุณจะเห็นเพื่อนแท้หรือคนที่จริงใจกับคุณจริงๆเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคนที่จริงใจคนที่รักคุณจริงๆเขาจะไม่จากคุณไปไหนเลยแม้ว่าคุณจะไม่เหลืออะไรหรือว่าคุณจะล้มละลายหรืออะไรก็ตาม คนคนนี้คุณควรรักษาเขาให้ไว้ดีๆนะคะไม่ว่าจะในเป็นฐานะคนรักหรือว่าเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องหรือใครก็ตามนะคะถ้าเขายังอยู่กับคุณนั่นแสดงว่าเขานั้นรักแล้วก็มีความจริงใจกับคุณจริงๆนะคะมันเป็นการพิสูจน์สถานการณ์หลายๆอย่างให้กับชีวิตคุณได้เป็นอย่างดีนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Judgment ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าคนที่มีสถานะความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นเป็นอะไรกันนะคะว่า ตกลงเราเป็นแค่คนคุยตกลงเราเป็นแค่เพื่อนกันหรือจะเป็นสถานะความสัมพันธ์เป็นแฟนกันอะไรเงี้ยจะมีการพูดคุยตกลงสถานการณ์หรือสถานะความรักนั้นให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ด้วยนั่นเองนะคะก็ถือว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นแหละนะคะและไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับความรักที่แบบมีผู้ใหญ่นะมองเห็นหรือผู้ใหญ่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะถ้าเป็นคู่รักที่แบบเปิดตัวหรือพาไปรู้จักกับผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะให้เขาได้รับรู้ว่าเรากำลังคบคนนี้อยู่นะคนนี้แฟนหนูนะคนนี้แฟนผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นเป็นความรักที่อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะคะนะค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะยอมรับในความรักครั้งนี้ค่อนข้างสูงนะคะดีกว่าแบบหลบๆซ่อนๆแอบคบกันหรือผู้ใหญ่ไม่รับรู้อะไรอย่างนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่8เหรียญ บอกเลยอย่างที่อาจารย์บอกคุณจะหมดหรือเงินใกล้จะหมดหรืออะไรก็ตามคุณก็มีโอกาสหาเงินมาได้เหมือนเดิมเพราะว่าด้วยความสามารถของคุณคุณมีความสามารถคุณมีฝีมือนะคะในอะไรก็ตามนะคะคือคุณไม่มีทางที่จะอดไม่มีทางที่จะจนเลยนะอาจารย์บอกณจุดนี้เลยนั่นเองเป็นคนที่ขยันขันแข็งคนหนึ่งเลยและชาวราศีพฤษภนั้นมีงานมากกว่า1งานอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วมีงานอดิเรกงานออนไลน์งานอะไรต่างๆอีกเยอะแยะนะอาจารย์ถือว่าณจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีที่ชาวราศีพฤษภนั้นขยันขันแข็งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะคะอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นั่นเองนะอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงเพราะว่า มันขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกที่มันเป็นไพ่5เหรียญนะคะคนที่เข้ามานั้นอาจจะเข้ามาเพื่อทำความรู้จักกับคุณแค่หวังผลประโยชน์หรือเข้ามาคบกับคุณเพื่อหวังแค่ผลประโยชน์ชื่อเสียงของคุณสามารถช่วยเขาได้หรืออะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะว่าเขาเข้ามานั้นจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Wands ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีพฤษภคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะอาจารย์บอกเลยว่าเขามีความรับผิดชอบในตัวเองระดับหนึ่งนะถ้าเขายังเรียนอยู่เขาก็มีความรับผิดชอบในการเรียนของเขาถ้าเขาทำงานแล้วเขาก็มีความรับผิดชอบในการทำงานของเขาค่อนข้างดีค่อนข้างสูงเลยนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะแล้วเขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าในอนาคตเขามองเห็นคุณค่าแล้วก็มีจุดมุ่งหมายนะคะคือเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเลยอันนี้คือตัวของคนคนนี้เลยถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณก็ตามนะคะเขาเป็นคนที่แบบ มีวุฒิภาวะเกินตัวเกินวัยนะคะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปนะคุณลองสังเกตดูก็ได้นะ และลูกๆคนที่มีบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีพฤษภนะคะ เขาเป็นคนที่เรียนเก่งนะแล้วเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตว่าในอนาคตเขาอยากจะเป็นอะไรเขาอยากจะทำงานอะไรคุณมีหน้าที่แค่ส่งเสริมในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาเชี่ยวชาญนะคะในสิ่งที่เขาอยากเป็นแค่นั้นก็จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะคุณ เขาเรียกว่าไปส่งเสริมสนับสนุนเขาดีกว่านะคะอย่าไปขัดแย้งอย่าไปว่าเรียนอันนี้สิอย่าไปเรียนอันนั้นเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ขอแค่คุณส่งเสริมสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาอยากเป็นนะคะอย่างนั้นจะดีกว่านะ ต่อมาเป็นไพ่9ถ้วย ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีพฤษภอาจารย์เห็นว่านะ เป็นไพ่ ประจำของชาวเพศที่3เพศที่3มีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เลี่ยงกันไปนะแต่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภที่เป็นเพศที่3เองหรือชาวราศีพฤษภกำลังคบหาดูใจกับเพศที่3อยู่ก็ได้นะอาจารย์รู้สึกว่ามีความมั่นใจนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความมั่นใจในตัวของคนรักนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มี confidence in love นะคะ เวลามีความรักก็จะโอ้ยฉันมีความภูมิใจในตัวคุณนะ ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณทำได้นะ อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้น และ เวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะชอบพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารนะ ทำอาหารให้กันกินหรือว่าจะเป็นการพูดคุยหรือพากันไปกินร้านอาหารอะไรดีๆร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อยอะไรประมาณนี้นะคะให้ความสำคัญกับในเรื่องอาหารการกินอยู่พอสมควรนะคะดีไม่ดีนะคะอาจจะ อยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองหรือว่า อยากจะ ทำร้านอาหารเป็นของตัวเองในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความคิดแบบนี้ด้วยนั่นเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไพ่ถ้วยนั้นนะคะมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการที่แบบมี passion มีความรักมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ อยากจะทำนะคะโดยเฉพาะในเรื่องอาหารหรือว่าเวลามีความรักก็จะทุ่มเทความรักแล้วก็ in love แล้วก็เอาความรู้สึกดีๆให้กับคนรักก็เหมือนกับการทำอาหารเช่นเดียวกันอันนี้เป็นการเปรียบเทียบด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนธันวาคมของชาวราศีพฤษภนะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ8 ดาบ Knight of Swords แล้วก็ต่อมาด้วย2ไม้นั่นเองนะคะ โอเค สำหรับไพ่8ดาบอาจารย์บอกเลยว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างอึดอัดใจหรือมีเรื่องภายในใจเยอะแยะมากมายที่ชาวราศีพฤษภนั้นไม่สามารถที่จะอธิบายหรือไม่สามารถที่จะพูดคุยกับใครได้เลยนะเหมือนอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกผะอืดผะอมอยู่พอสมควรและโดยเฉพาะในเรื่องของการที่คุณจำใจ จำทนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีคุณไม่อยากจะทำแต่มันจำใจที่จะต้องทำนะอาจจะเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คนที่คุณรักชอบนะคะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นประมาณนี้ความรู้สึกฟีลลิ่งประมาณนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้เตรียมตัวรับมือไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะนะ นะคะแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราอาจจะไม่ได้รัก กับคนคนนี้แต่เราจำเป็นที่ต้องแต่งงานกับคนคนนี้อาจจะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาดีกับคุณนะแต่งงานกับเขาเพราะว่าความดีเพราะว่าความ เขาสามารถ support คุณได้เขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Swords ใบนี้เป็นประมาณว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะต้องมีการต่อสู้ฟันฝ่าอยู่พอสมควรนะคะแต่คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆด้วยนะสินะคะ อุปสรรคปัญหาแล้วเข้ามาเลยฉันไม่กลัวอะไรประมาณนี้นะท้าทายด้วยซ้ำไปแล้วก็ในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นติดต่อเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันนะคะอาจจะเป็นคนที่ชาวราศีพฤษภลืมไปแล้วหรือว่าไม่ได้นึกถึงเขาด้วยซ้ำไปว่าเขานั้นจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือทักมาหาคุณหรืออะไรอย่างนี้จะมีเข้ามาแบบกระทันหันโดยที่คุณก็แปลกใจนึกว่าลืมกันไปแล้วอะไรประมาณนี้ ต่อมาเป็นไพ่สองไม้ ใบนี้อาจารย์บอกเลยนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะโลจิสติกอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะของชาวราศีพฤษภแต่อาจารย์รู้สึกว่าบางคนอาจจะเข้าเว็บเดทหรือเข้าแอปพลิเคชันหาคู่นะคะอยากจะ มีชาวต่างชาติหรือว่ามีแฟนมีคนรักเป็นชาวต่างชาติอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้บางคนก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ประมาณนึงนะคะแต่อาจารย์รู้สึกว่า ค่อนข้าง ช่วงนี้ค่อนข้างจะถี่หน่อยนะคะในการที่จะเข้าเว็บหาคู่หรือว่าหาคนที่เป็น คู่ออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ